Merry Christmas and Happy New Year ลูกค้าแม่แอมทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบพระคุณนะคะที่เทรดกับ Interstellar และให้แม่แอมดูแลมาตลอดทั้งปีนี้ ขอให้ปีหน้านะคะ ลูกค้าทุกท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรงามกันไปทั้งปีเลยค่ะ แล้วพบกันปีหน้านะคะ บ๊ายบาย
บิตคอยกำลังลงเลย อ้าว สวัสดีครับ ในฐานะวันดีๆขึ้นปีใหม่แคนอินเตอร์เซล่าขออวยพรให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนลงทุนมีแต่ได้กับได้นะครับ แล้วก็สิ่งไม่ดีของปีเก่านี้ขอให้ผ่านพ้นไป โชคดีมีกำลังทุกท่านปี 2568 นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ลูกค้า InterStellar ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่นี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ขอให้พอร์ตฟ้าทุกวันทุกคืนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับพี่ๆชาว InterStellar ทุกท่านนะครับสำหรับปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และเทรดกับเราไปนานๆและพอร์ตปังๆฟ้าๆไปเลย
สวัสดีปีใหม่ลูกค้า InterStellar ทุกท่านนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก้อยก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ เที่ยวสนุกปลอดภัย เปิดมาหลังปีใหม่ขอให้พอร์ตทุกท่านฟ้าสดใสตลอดทั้งปีนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ขอให้ปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีที่ดียิ่งกว่าเดิม และเป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หยิบจับอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เทรดกี่ไม้ก็ TP พอร์ตฟ้าตลอดทั้งปีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราชาว InterStellar ได้ดูแล และขอให้พวกเราได้ดูแลตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะลูกค้าทุกคน ขอให้ปีนี้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆ มีความสุขสดใสตลอดทั้งปีเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆแล้วก็ทุกท่านนะครับในวาระขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านที่ไว้ใจโบรกเกอร์ InterStellar ของเราให้ดูแลนะครับยังไงก็ปีใหม่หน้าขอให้พี่ๆทุกท่านพอร์ตฟ้าทุกคนหรือว่าร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับแต่ก็กราฟผิดทางแก้ได้นะครับแต่สุขภาพเราอย่าลืมรักษาด้วยนะครับ
ในปี 2025 นี้นะครับ ขออวยพรให้พี่ๆนักลงทุนและลูกค้าทุกท่านของ Broker Interstellar นะครับ ลงทุนได้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริง และประสบความสำเร็จในการลงทุนทุกท่านครับ
13 ปี InterStellar Group